เครื่องทองของไทย แหล่งแร่ทองคำที่พบในประเทศไทย แผนที่ธรณีวิทยาประเทศไทยของกรมทรัพยากรธรณีฉบับนี้ แสดงแหล่งแร่มีค่าหายากหลายชนิด โดยเฉพาะแร่ทองคำ พบว่ามีอยู่ทั่วไป หลักฐานการพบแร่ทองคำครั้งสำคัญ ตามที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา คือการร่อนทองคำได้จากบางสะพานในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ หลังจากเจ้าเมืองกุยบุรี นำทองคำหนักสามตำลึงมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ได้โปรดให้จัดคนออกไปร่อนหาทองคำได้ทองเพิ่มขึ้นถึงเก้าสิบชั่ง ส่งพระราชศรัทธาให้นำไปแผ่หุ้มยอดมณฑปพระพุทธบาทสระบุรีเป็นการพระราชกุศล แหล่งทองคำบางสะพานยังคงทำต่อมาจนสมัยรัตนโกสินทร์ เพราะมีหลักฐานว่าในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อครั้งเสด็จไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ว่าก่อ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทองกำเนิดนพคุณ คือทองคำบางสะพานแก่นักปราชญ์และเจ้าหน้าที่ประจำเรือรบชาวตะวันตกเป็นที่ระลึก แหล่งแร่ทองคำสำคัญที่รู้จักกันดีอีกแหล่งหนึ่งถึงขั้นทำเหมืองแร่ได้คือที่กบินบุรีเมืองปราจีนบุรี แหล่งแร่ทองคำนี้ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค ได้ให้เจ้าหน้าที่ออกไปขุดแร่ทองแต่ไม่ได้ผล จึงขอให้พระยากระสาปนกิจโกศลออกไปดำเนินการต่อ ภายหลังพระปรีชากลการผู้เป็นบุตร ได้ไปทำเหมืองทองคำแห่งนี้ต่ออีกห้าปี ได้ทองคำส่งเข้ามากรุงเทพจำนวนมาก เหมืองทองคำกบินบุรีชาวบ้านเรียกกันว่าบ่อสำอาง ซึ่งเป็นชื่อเดิมของพระปรีชากลการเป็นอนุสรณ์สืบมา แหล่งแร่ทองคำที่รู้จักกันดีอีกแห่งหนึ่ง คือที่ตำบลโต๊ะโมะ จังหวัดนราธิวาส วันนี้ยังมีแร่โลหะล้ำค่าชื่อทองคำ ทั้งในสายแร่ควอตซ์ปะปนกับแร่ไพไรต์ ฝังอยู่ในเนื้อหินที่รอการเปลี่ยนสภาพตามกระบวนการธรณีวิทยา และที่ยังสะสมตัวในหินที่ผุพัง เมื่อสลายตัวถูกน้ำชาล้างพัดไปตกตะกอนในลำห้วยลำน้ำสายต่างๆเป็นทรัพย์ใต้ดินที่มั่นคงถาวรอยู่ในผืนแผ่นดินไทยตลอดไป